ไข่พะโล้สังเกตไหมเวลาเราต้มเนี่ยบางทีสีมันหลอกนะแล้วไข่ไม่มีรสชาติเราจะหมักไข่ก่อนอันนี้คือเทคนิคเอาไข่ไปทำไข่พะโล้ใช้เกลือเลยนะครับประมาณ1ช้อนโต๊ะ โดยประมาณนะแล้วก็ซีอิ๊วดำเราเลย นะ เพราะฉะนั้นเคยเห็นไหมเวลาเราไปซื้อไข่พะโล้เนี่ยไข่มันขาวแต่น้ำพะโล้มันดำเห็นไหม เขาเรียกว่าหลอกตาเนี่ย นะครับคลุกเข้าไปเลย นะครับเอามือคลุก ไปเขากินสีเข้าไปกับรสชาตินะ ซีอิ๊วดำกับเกลือแค่นั้นเอง แล้วหมักทิ้งไว้10 นาทีเอาละ แล้วเดี๋ยวเราไปดูตอนต้มนะพอใส่ไปปุ๊บสีของไข่กับน้ำพะโล้มันจะเป็นสีเดียวกันทันที ระหว่างที่เราหมักตอนนี้นะ ไม่ต้องกลัวนะมันเป็นด่างๆอะไรช่างมันเพราะบางทีมันติดเขาเรียกเยื่อ บางๆที่มันติดอยู่ที่ผิวไข่ขาวนั่นแหละนะครับ อันนี้เราที่หมักแล้วใส่ลงไปก่อน FC ดูนะเห็นไหมสีไข่กับสีน้ำเนี่ยมันจะเป็นสีเดียวกันแล้วเห็นยังมันเป็นสีเดียวกันเลยเห็นไหมมันจะไม่หลอก แต่ถ้าเราไม่ใช้วิธีนี้ โดยที่เราไม่หมักรสชาติ หรือหมักสีเนี่ยอันนี้นะครับจะใส่ให้ดู เอาวางไว้ตรงไหนดีเอาไว้ริมนี้ก็ได้อ่ะ ก็ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงดู เห็นไหมสีเดียวกับนี่สีเดียวกับน้ำเขาเนี่ยเห็นไหม มันก็จะสวยงามเขาเรียกมันไม่หลอกตา นี่ อันนี้คือไข่ดู2 ใบนี้นะ ใบนี้ที่เราไม่ได้หมักเราไม่ได้ย้อมเพราะนั้นเวลากินเนี่ยมันจะไม่มีรสชาติเห็นไหม สีมันคนละสีเลยนะครับ